เราจะเล่นแค่ 4รอบเท่านั้นนะครับ4รอบ1เกมจะได้1คะแนน1เกมจะได้1คะแนนวางแผนกันดีๆถ้าพร้อมแล้วรอบแรกนะครับนับส่งตัวแทนมานับ5
กูเห็นกินเมื่อกี้กูเห็นแววแล้ว
4 3 2หันหลังมา1ส่งตัวแทนครับ ถ้าพร้อมแล้ว นับ3 2 1
กูบอกแล้ว
รอบที่สอง รอบที่สองนะครับ ทุกคนส่งตัวแทนมานับ5 4 3 2 1ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
ไม่ปัญหาคือ
โอเค
หันมาไม่เจอไง
อ่ะ
ไม่เจอใครเราไม่เจอใคร
ตอนนี้ทีม A ได้ไปแล้ว2คะแนนโอเคอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราเหลืออีก2คะแนนนะเหลืออีก2รอบทีม A กับทีม B สลับฝั่งกันนะครับ ได้ แล้วแต่เราเลยแล้วแต่เราเลือกเลยเราเลือกเลยเราอยากได้ใครเฮ้ยไม่ใช่เราอยากเลือกใครมาเล่น โอเคถ้าพร้อมแล้วรอบที่3ส่งตัวแทนมานับ5 4 3 2 1โอเคยัง ถ้าพร้อมแล้วนับ3 2อย่าบอกเพื่อนนะอย่าบอกเพื่อนนะ นับ3 2อย่าบอกเพื่อนนะ
ยังหยิบไม่ได้เดี๋ยวค่อยหยิบเอา
โอเคถ้าพร้อมนับ3 2 1
มาแล้ว
ทีม B ได้ไป1คะแนน
เราทำได้พี่ไม่ตอนแรกเราบอกว่าไม่อยากเจอจุลีเพราะกลัวเรียก
ตัวเรียกชื่อเต็ม